สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะวันนี้อยู่กับมุมอิมนะคะ แล้วก็ที่เพจเต้นรถบ้านน้องปายเย้ นะคะ วันนี้อยู่ที่สาขาบางพลีนะคะ เราก็คลิปนี้เช่นเคยค่ะ มีรถหนึ่งคันที่จะมาแนะนำนะคะ ใครที่มองหา SUV อยู่นะคะ คันนี้เป็น Toyota Avanza นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็น SUV ที่ 7 ที่นั่งนะคะ 3 แถวนะ ใครที่สนใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย เราก็ติดตามกันให้ดีๆ เดี๋ยวจะมาบอกโปรโมชั่นแล้วก็ราคาพิเศษสำหรับคันนี้ให้นะคะ โปรโมชั่นนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ 1,000 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นมอบให้อีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะคะ หรือจะเลือกเป็นดอกเบี้ยที่ 2.79 ก็ได้ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่บอกว่ามีสลิปคาร์บอนและมาหาเราเป็นที่นี่ที่แรกนะคะ ลูกค้าต้องมาเป็นที่แรกเท่านั้นนะ คุณจะได้รับนะคะ การผ่อนให้เลยฟรีๆอีก 1 งวดด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ผ่อนฟรีฟรี1งวดนะคะ ต้องมีสลิปคาร์บอนค่ะ และ 2 คุณต้องมาที่เราเป็นที่แรกเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมกันแล้วกันว่า Avanza คันนี้เนี่ยราคาเป็นยังไงโปรโมชั่นอะไรรวมไปถึงรอบคันแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Toyota Avanza ปี 2009 นะคะ สีฟ้าคันนี้ค่ะนะคะ สวยนะ สีสวยอยู่นะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ปี 2009 นะคะคันนี้เป็น SUV 7 ที่นั่ง 3 ตอน สีฟ้าคันนี้นะคะ ใครที่มองหาอยู่เนาะอ่ะ สวยงามนะคะ สภาพนะคะโอเคเลยนะคะ ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ 259,000 บาทนะลูกค้า ผ่อนเพียงแค่ตกเดือนละ 5,000 เท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอน SUV นะคะ แต่ว่าได้ราคาผ่อนเนี่ยเท่ากับ 5,000 บาท คือแบบเท่า Eco Car เลยนะคะ เพราะฉะนั้นราคาพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นใครที่สนใจยังไงทิ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะ รอบคันล้อแม็กนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะอ่ะ มาค่ะ นะคะ ไป Avanza คันนี้นะ สีฟ้าสวยๆนะคะ ปี 2019 นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 cc นะคะ ก็เป็น SUV นะคะ ที่คลิปนี้เนี่ยให้คุณผ่อนได้เดือนละเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ 3 ตอนนะคะคันนี้นะคะ ซึ่งไอ้เจ้าเบาะแถวหลังก็คือสามารถได้นี่ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่นั่งก็คือพับสามารถเก็บของจุของอะไรได้เยอะเพิ่มขึ้นนะคะอ่ะ รอบๆคันนะคะ สวยนะ ไม่แบบไม่มีชนหนักตัดตอนแต่อย่างใดสภาพรอบคันโอเคเลยดีงามนะคะคันนี้นะปี 2009 นะคะ สีฟ้าคันนี้ ใครที่สนใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทิ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้ได้นะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างสภาพนะคะแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรข้างในบ้างนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ นะคะข้างในนี้นะคะก็ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะเพราะว่าเป็น SUV เนอะมี 3 แถวเลยนั่งได้ 7 ที่นั่งนะคะรถครอบครัวใครที่มองหาอยู่นะคะ ก็เผื่อคันนี้ไว้เป็นตัวเลือกนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะก็มี Airbag นะคะ 1 ที่นะคะตัวนี้ นะพวงมาลัยก็เป็นแบบปกตินะคะ เดิมๆธรรมดานะคะ มีในส่วนของตัว หน้าจอนะคะ เครื่องเล่นจาก Pioneer นะคะคันนี้นะก็สามารถกดทัชสกรีนนะคะ สั่งงานทัชสกรีนได้ดูฟังเพลง FM AM หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มีช่องใส่ CD นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ แอร์นะคะก็จะเป็นแบบมือหมุนนะคะ ปรับความเย็นความระดับของแอร์นะคะ เป็นแบบมือหมุนอย่างนี้นะคะ เกียร์นะคะเป็นออโต้นะคะคันนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะมีช่องใส่ของนะคะ ได้หลากหลายค่ะนะคะ นะคะ ส่วนเบาะนะคะ อย่างที่บอกเป็นเบาะ ผ้าแบบเขาเรียกอะไร
Two-tone
เบาะผ้า two-tone นะคะ สีดำแล้วก็แต่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ ภายในกว้างขวางนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะมีเป็นฟังก์ชันมีเป็นแอร์นะคะ ให้สำหรับคนที่นั่งโดยสารนะคะ ด้านหลังนะคะ3ช่องด้วยกันนะเอ้ย4ช่อง3ช่องด้วยกันนะคะ เย็นสบายแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ กว้างขวางอ่ะลูกค้ารถครอบครัวใครที่ครอบครัวใหญ่คันนี้ตอบโจทย์นะคะ7ที่นั่งนะคะ3แถวนะคะ ด้านหลังคุณลูกค้าสามารถพับเบาะได้นะคะ ในกรณีที่ไม่มีคนนั่งก็สามารถจุของเก็บของด้านหลังได้เยอะอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะอ่ะนี่ก็คือรวมๆนะคะของ SUV นะคะ Toyota Venza คันนี้เนาะเดี๋ยวเรา ตัวกระจกนะคะ ก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่นะคะ รวมไปถึงกระจกข้างด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกแล้วกันในเรื่องของโปรโมชั่นแล้วก็ราคานะคะ ใครที่มองหานะคะรถครอบครัว SUV นะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์กลับบ้านนะคะ อยากได้รถครอบครัว พาครอบครัวของคุณไปเที่ยวนะ คันนี้ตอบโจทย์รวมไปถึงราคาสบายกระเป๋านะคะ คันนี้ Toyota Avanza ปี 2009 นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ราคาสำหรับเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ อยู่ที่ 259,000 บาทลูกค้า 259,000 บาทนะคะ แต่ว่าได้ SUV ไปรวมไปถึงนะคะ ให้คุณผ่อนต่อเดือนไปแค่เดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นนะ5,000 บาทเท่านั้นสบายกระเป๋ามากๆเลย ใครที่สนใจนะคะยังไงอย่าลืมนะทิ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรรายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะ รวมไปถึงค่ะคันนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ 1,000 บาทเท่านั้นไม่พอนะคะ มีโปรโมชั่นอื่นๆมอบให้ไม่ว่าจะเป็น 0% นาน 12 เดือนนะคะ หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ย 2.79 หรือใครที่บอกว่าเป็นพนักงานประจำมีสลิปคาร์บอนมาที่เราที่แรก รับไปเลยผ่อนฟรีๆให้อีก 1 งวดด้วยกันอะค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รุ่นนี้กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมทิ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้เดี๋ยวมีพี่เซลล์ติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ